ถูมาเรื่อยเป็นแถวเป็นแถว เป็นแถวมาเรื่อยโยก โยกไปถอยห่อนมองเครื่องนั่นก็จะขึ้นมาใหม่ เจ๋วเลยบัด ถู ทรงผมก็ได้ <laughs> ทรงผมจักกะแลนถูไป ถูเป็นแถวโยกไปโยกไปมันทั่ว มันหมาดจังเลยพอล่างไปเลยเด้ พอถูไปเลย ห่อนแท้นี่ ห่อนแท้นี่ แต่คือเตน น้องใบเตยกำลังถูบ้านพี่น้องถูพื้น ว่านะกะโล ใบถูจากเดือนเลยนี่มานาง ฮะ
จัก
ถ้าจะอยู่ใบถูจากเทื่อ เพราะ
บ่ฮู้
โอ้ย พ่อเดี๋ยวสินะ ไปพ่อถูจากเทื่อ โยกไปฮอดจุดสุดจุดลงเครื่องอย่างนั้นแล้วก็จะมาเริ่มจะข้ามม่งใหม่ ถ้าฮอด ถูไปเรื่อยๆ เปลี่ยนกันถู พอถูถูมันพอถูเปียกเลยแหละ ถอยมา เดินไปเจพุ่นเดินไปเจแล้วก็โยกไป เป็นแถวเป็นแถวโยกไปฮับตู้ก่อนโยกนั่นแหละ นั่นแหละ อ้าว ตำยังแหละ
จำ
ฮะ
จำหลอกให้
อ้าวไม่เห็นหน้า โยกมาถอยมา โยกไปพ้นฮอนมุ่งพ้นบัดไปเรื่อยๆแถวไปแถวเดี๋ยว จังบันถอยหลังมาทางเจพี่บัน การฮดเอาขนาดเลยทุกคนเลย น้องใบเตยถูบ้านมาเลย นั่นแหละโยกไปหามุ่ง หามุงกวบมาผม โยกนั่นมาผมนะท่านนะ แต่คาตีนมุ่งนะ เห็นบ่ แต่ไปอีกตัวนี้ได้หรือเปล่าได้ตัวนี้ นี่ไปคานี่ ไปอีกนั่นยังครับอีก เมื่อยหรือบ่ มาเปลี่ยนบ่เนี่ย หายบ่เมื่อย โยกมันแล้วซะ ตอนถอยหลังไปบัด โยกโยกแล้วก็โยกเข้าข้างฟ้านำ นี่คือบ้านน้องเตยบ้านทำบ่แล้วพี่น้องเอ้ย ฮะ ฝ้าก็ยังบ่ได้ตีเลย บ้านมีฝ้าพี่น้องเอ้ยฝุ่นหลายๆอันที่นอนอ่ะนะที่นอนเสื่อ พอนอนคนเดียวน้องเตยนอนกับคุณย่าอยู่บ้านสวน เลยพอเลยนอนบ้านคนเดียว ประมาณนี้ โยกไปเรื่อยๆคือมืดว่ะ มันจะหย่อนแสง เปิดไฟก่อน เบิ่งงัวอยู่บ่เท้า ว่า นี่เปิดไฟเลยจะได้สว่างบ่มืดมันได้มั้ย ไฟพอเปิดบางอย่าง เปิดหลอดไฟ ฮะ บ้านหลังเล็กๆว่าน้องใบเตย นั่นหน้าบ้านอันนี้ม็อกเอาแค่ม็อกบ้านเอา เดี๋ยวคุณนะ รั่วกำแพง สี ออกเป็นสีดำๆเบิดมันเป็นตะไคร่น้ำ เป็นตะไคร่น้ำทุกคนนะ หน้าบ้านก็จะมี ต้นมะม่วง ต้นขาม ต้นคูน ร่มรื่นเย็นสบาย